บรรยายสรุป วิชารัฐธรรมนูญในครั้งบรรยายครั้งที่ 7 นะครับ ก็จะกล่าวถึงเรื่องของเขตอำนาจผู้รักษาความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญนะครับ ในหัวข้ออำนาจการควบคุมร่างกฎหมายมิให้ขัดรัฐธรรมนูญครับ เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหากันได้เลยครับ สำหรับในเรื่องของอำนาจการควบคุมร่างกฎหมายมิให้ขัดรัฐธรรมนูญนะครับ ก็จะมีร่างกฎหมายครับมาตรา 210 อนุ 1 148 149 นะครับ แล้วก็การควบคุมโดยบทกฎหมายนะครับ มาตรา 210 อนุ 1 มาตรา 212 มาตรา 231 อนุ 1 นะครับ แล้วก็การ ใช้พระราชกำหนดนะครับในมาตรา 173 นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาแต่ละอย่างกันเลยครับ ครับ ในเรื่องของการควบคุม ด้วยความชอบด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ ตาม ปี 2560 นี้นะครับ ก็จะมีมาตรา 148 ครับ กระบวนการตรวจสอบร่างรัฐบัญญัตินะครับ เป็นภาวะวิสัยแล้วก็เป็นนามธรรมนะครับ มาตรา 132 ก็เป็นกระบวนการตรวจสอบร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็มาตรา 231 เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องการยื่นเรื่องโดยผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ส่วนมาตรา 212 เนี่ยศาลจะใช้บทบัญญัติแห่งกฎหมายบังคับแก่คดีใดนะครับ ส่วนในเรื่องของ 213 นะครับ ก็จะเป็นการให้บุคคลยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงนะครับ ส่วนมาตรา 172 ถึง 174 ครับ ก็คือการตรวจสอบเงื่อนไขการออกพระราชกำหนดนะครับ ซึ่งในที่นี้ท่านอาจารย์ก็ มีเฉพาะมาตรา 173 นะครับ ครับ อันนี้ก็คือ หลักต่างๆของมาตรา 148 ในกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 นะครับ สำหรับตัวผู้มีสิทธิเสนอเรื่องตามมาตรา 148 ก็แยกเป็น 2 กลุ่มนะครับ ก็คือ 1 ประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภา หรือประธานสภาแล้วแต่กรณีครับ เงื่อนไขคือประธานของแต่ละสภาจะเสนอเรื่องได้ต่อเมื่อ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา หรือสมาชิก สองสภารวมกันมีจำนวนไม่น้อยกว่า1ใน 10 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา เข้าชื่อให้มีการเสนอเรื่องนะครับคำว่าเท่าที่มีอยู่หมายความว่าเท่าที่มีอยู่จริงกล่าวคือไม่นับสมาชิกที่เสียชีวิตหรือลาออกไปเป็นต้น ยกตัวอย่างเช่น มีกรณีมีผู้ดำรงตำแหน่งสสและสวครบ จะมีสส500 คนและสวอีก200 คน ก็1ใน 10 ก็เท่ากับ70 คน แต่วุฒิสภาตามบทบัญญัติเฉพาะกาลใน ช่วง 5 ปีแรกของรัฐธรรมนูญ 2560 จะมีวุฒิสมาชิก จะมีสวทั้งหมด 250 คน ดังนั้นก็ต้องมีสมาชิกเข้ายื่นชื่อเรื่อง ยื่นเรื่องจำนวน 75 คนครับ ตัวข้อสังเกตก็คือเงื่อนไขคือเข้าชื่อกัน แต่เมื่อครบตามเงื่อนไขแล้วผู้ส่งเรื่องกลับขึ้นอยู่กับประธานองค์กร เปรียบเทียบกับมาตรา 212 ศาลที่พิจารณายื่นเองไม่ใช่ประธานศาล อีกหัวข้อหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับผู้ที่เสนอเรื่องตามมาตรา 148 ได้นะครับ ก็คือนายกรัฐมนตรีครับ เป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบทางการเมืองกล่าวคือต้องนำร่างกฎหมายขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระมหากษัตริย์ รัฐธรรมนูญจึงให้นายกรัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่ดังกล่าวด้วย ส่วนในเรื่องของระยะเวลาในการเสนอเรื่องก็คือก่อนนายกจะนำร่างกฎหมายขึ้นทูลเกล้าเนี่ยแยกได้เป็นระยะเวลาที่เริ่มยื่นเรื่องได้และการพ้นกำหนดเวลายื่นเรื่องนะครับก็คือ 1. ระยะเวลาที่เริ่มยื่นเรื่องได้นับแต่ร่างกฎหมายนั้นผ่านความเห็นชอบแล้วของทั้งสองสภาแล้วเนี่ย โดยสรุปก็คือเมื่อพิจารณามาตรา 148 ประกอบมาตรา 145 แล้วช่วงเวลาในการเสนอเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญนั้นแบ่งเป็น2ช่วงเวลาคือช่วงแรกเป็นช่วงเวลานับแต่รัฐสภาให้ความเห็นชอบ ร่างพระราชบัญญัติฉบับดังกล่าวแล้ว 2. การพ้นกำหนดเวลายื่นเรื่องได้แก่เมื่อนายกนำร่างพระราชบัญญัติขึ้นทูลเกล้าแล้ว ในมาตรา 145 กำหนดว่า นายกรัฐมนตรีต้องรอไว้ 5 วันนับแต่วันที่ได้รับร่างพระราชบัญญัตินั้นจากรัฐสภา ถ้าไม่มีกรณีต้องดำเนินการตามมาตรา 148 ให้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภายใน 20 วันตั้งแต่วันพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวหากนับเวลาที่ยาวที่สุดในเวลานี้ก็คือ 25 วัน แต่ระยะเวลาที่สั้นที่สุดก็คือ 5 วัน ครับและเรื่องที่ได้เสนอตามมาตรา 148 นี้สิ่งที่เสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา วินิจฉัยได้ก็คือจะมีร่างพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญแล้วก็ร่างข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับก็คือ ในการวินิจฉัยนะครับ ร่างข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาเนี่ยและร่างข้อบังคับการประชุมรัฐสภาตามมาตรา 149 ให้นำมาตรา 148 มาใช้บังคับกับข้อบังคับการประชุมโดยอนุโลมนะครับ ส่วน การเสนอเรื่องตามมาตรา 148 นี้ก็จะไม่เป็นบทบังคับครับ ถัดมาจะเป็นมาตรา 231 ในการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 230 ผู้ตรวจการแผ่นดินอาจเสนอเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครองได้เมื่อเห็นว่ามีกรณีดังต่อไปนี้ก็คือ 1. บทบัญญัติแห่งกฎหมายใดมีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญให้เสนอเรื่องพร้อมด้วยว่าความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญและให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยโดยไม่ชักช้า ทั้งนี้ตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ 2. กฎหรือคำสั่งหรือการกระทำอื่นใดของหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐมีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยกฎหมายด้วยรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ให้เสนอเรื่องพร้อมด้วยความเห็นต่อศาลปกครอง และให้ศาลปกครองพิจารณาวินิจฉัยโดยไม่ชักช้า ทั้งนี้ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาการทางคดีทางปกครอง ข้อ 9 นะครับ ถัดมาเป็นเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องกรณีนี้ครับเกี่ยวกับผู้ตรวจการแผ่นดิน นี่ครับที่ทำหน้าที่ในฐานะเป็นองค์กรในการตรวจสอบ หรือ กรองเรื่องและให้เหตุผลก่อนที่จะส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญครับ สิ่งที่จะส่งไปให้ตรวจสอบเรื่องที่ได้ยื่นมาตามมาตรา 231 นั้น แยกออกเป็น 2 เรื่องคือ 1 231 อนุ 1 บทบัญญัติแห่งกฎหมายใดมีปัญหาเกี่ยวกับความด้วย รัฐธรรมนูญให้เสนอเรื่องพร้อมความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญ และศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยและอนุมาตรา 2 คือกฎหรือว่าคำสั่งหรือการกระทำอื่นใดของหน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐมีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ให้เสนอเรื่องพร้อมความเห็นต่อศาลปกครอง สำหรับขอบเขตการเสนอเนื้อเรื่องต่อศาลนะครับตามมาตรา 231 ใช้คำต่างจากมาตรา 148 โดยมาตรา 231 นั้นใช้คำว่า บทบัญญัติแห่งกฎหมายใดมีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ซึ่งส่วนนี้จะมีความหมายรวมถึงกระบวนการตราหรือไม่นะครับ ตัวมาตรา 148 เนี่ยใช้คำว่าข้อความขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ ส่วน 231 ก็จะใช้คำว่ามีปัญหาเกี่ยวกับความชอบรัฐธรรมนูญ มาตรา 212 ใช้คำว่าต้องด้วยบทบัญญัติ มาตรา 5 มาตรา 231 ใช้คำว่ามีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ อันนี้ก็ไม่รวมถึงกระบวนการตาม การตรากฎหมาย ปัญหาที่ว่ารูปแบบหรือกระบวนการตรากฎหมายไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ผู้ตรวจการแผ่นดิน ไม่อาจยกขึ้นได้ ในเรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นว่าสิ่งที่ส่งให้ตรวจสอบตามมาตรา 231 มีปัญหาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ก็จะเป็นการริเริ่มนำเรื่องให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน พิจารณาว่ามีกฎหมายกฎคำสั่งหรือการกระทำของหน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐมีปัญหาความชอบธรรม นะครับ ก็จะกระทำได้2ทางคือมีบุคคลร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน และผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นเองแต่ผู้ตรวจการแผ่นดินจะต้องมีความเห็นเบื้องต้นก่อน ตัวมาตรา 231 ใช้ถ้อยคำว่าอาจเสนอเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครองได้ เมื่อเห็นว่ามีกรณีดังต่อไปนี้ ดังนั้นผู้ตรวจการแผ่นดินก็ไม่จำต้องเสนอเรื่องมายังศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครองตามที่มีผู้ร้องเสมอไป หากผู้ที่ยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน เห็นว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายนั้นมีปัญหาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ สามารถใช้สิทธิตามมาตรา 213 ซึ่งจะได้กล่าวถึงต่อไป ครับแล้วก็มาดูเรื่องของการตรวจสอบโดยการยื่นเรื่องผ่านศาลนะครับ ตามมาตรา 212 นะครับ มีคดีอยู่ในศาลนะครับ 1 นะครับ หากเป็นเรื่องที่ไม่มีข้อพิพาทเป็นคดีความ ย่อมยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อให้ผู้ตรวจการแผ่นดินดำเนินการตามมาตรา 231 อนุ 1 นะครับ หรือว่าใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงตามมาตรา 213 ถัดมาหลักเกณฑ์ตามมาตรา 212 ข้อที่2นะครับศาลในที่นี้หมายถึงศาลทุกศาลกล่าวคือศาลยุติธรรมศาลปกครองและศาลทหาร แล้วก็รวมถึง ทุกชั้นศาลด้วยนะครับ ครับและสำหรับพระราชกำหนดนะครับ เป็นกฎหมายที่ยกเว้นการแบ่งแยกอำนาจ ซึ่งจะต้องกระทำมีเหตุจำเป็นจริงๆนะครับ และเมื่อดำเนินการแล้วต้องรีบนำเสนอรัฐสภา เพื่อพิจารณาอนุมัติโดยเร็ว นอกจากนี้ยังให้ศาลรัฐธรรมนูญ เข้าตรวจสอบเงื่อนไขในการตราในได้ในบางกรณี พระราชกำหนดแบ่งได้เป็นพระราชกำหนดทั่วไปตามมาตรา 172 และมาตรา 173 และพระราชกำหนดเกี่ยวกับภาษีอากรหรือการเงินตามมาตรา 174 ครับสำหรับ ในการตรวจสอบเงื่อนไขการออกพระราชกำหนดนะครับในมาตรา 173 นะครับก่อนที่สภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาจะได้อนุมัติพระราชกำหนด ใดสมาชิกผู้แทนสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยกว่า 1 ใน 5 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของแต่ละสภา มีสิทธิ์เข้าเสนอชื่อความเห็นต่อประธานแห่งสภา ที่ตนเป็นสมาชิกว่าพระราชกำหนดนั้นไม่เป็นไปตามมาตรา 172 วรรค 1และให้ประธานสภานั้น ส่งความเห็นไปยังศาลรัฐธรรมนูญภายใน 3 วัน นับแต่วันที่ได้รับความเห็นเพื่อวินิจฉัย และให้รอการพิจารณาพระราชกำหนดนั้นไว้ก่อน จนกว่าจะได้รับแจ้งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ครับ แล้วก็ให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำวินิจฉัยภายใน 60 วัน นับแต่วันที่ได้รับเรื่อง และให้ศาลรัฐธรรมนูญแจ้งคำวินิจฉัยนั้นไปยังประธาน แห่งสภาที่ส่งความเห็นนั้นมานะครับ ส่วนในเรื่องของกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า พระราชกำหนดใดไม่เป็นไปตามมาตรา 172 วรรค 1ให้พระราชกำหนดนั้นไม่มีผลใช้บังคับตั้งแต่ต้นมา ส่วนในเรื่องของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าพระราชกำหนดใดไม่เป็นไปตามมาตรา 172 วรรค 1เนี่ย ต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 ของจำนวนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดเท่าที่มีอยู่